วันนี้ได้ของถูกเลยเขียวเสวย เขียวเสวยไปได้เขียวเสวยมา เออไปเจอเพื่อนพอดีก็แบ่งเพื่อนๆไปเขาว่าละเขาว่าอะไร เขาว่า100ก็เอาเลย101มันก็ถูกอยู่เนี่ยเออเขียวเสวย ที่ของที่เขาคัดออกแล้วมันไม่ได้เกรดไง เออ มันก็ได้ไว้101ก็เจอเพื่อนพอดีเพื่อนเขาเอาไปด้วย ก็เยอะอยู่นะ ก็ถือว่าถูกอยู่นะเพราะว่าที่เขาคัดออกไง แค่เสวยมีกินก็พอแล้วจ้า ของถูกของแพงมันก็แสบเหมือนกันนะคะ ปลูกชมพู่มันก็บ่ได้กินง่ายๆเด้พี่น้องโลนเต็มอยู่ <laughs> อ๋อดาดาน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 า ลำไยลำไยจ้าลำไย ลำไยลำไย ลำไยลำไยลำไยลองดูนะคะลำไยค่ะลำไย ลองดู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 นะคะลำไยลองดูค่ะอะไรเม็ด ว่ามัน อร่อยบ่ ลำไยลำไยนะคะ สาคูยายบัวเงินง่ายๆสไตล์ยายบัวเงิน บ่มีนะใบเตยถ้ามีใบเตยมันจะหอมอยู่พี่น้อง มาเด้อค่ะไปกินน้ำ ซีหมีลูก โอ้ยสะออดนี่กินบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> มาจอบเห็ดก็หลายแต่เห็ดเบื่อเห็ดกินได้ก็บ่มีพี่น้องจ้าเห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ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 ของเบื่อของเมาเบื่อเบื่อเบื่อ ถ่ายมาให้ดูเฉยๆนะคะ สีทองก็ต้องต้องต้องตะลองต้องต้องกะละลองต้องตะลอง แดงอ่องตองอยู่แท้ เนี่ยนกกินบ่หมดพี่น้อง นกเขากินไม่หมดนะ แต่เขาว่าเขาจะสางลงอยู่เนาะ เอ้ย เอ้ย นังแบงเขาดังเลย นกก็กินคนก็กิน ยังเหลืออีกเยอะ ป่าทิ้งตัว ไอ้จุกนาดิบสลับอยู่ บ้าเจียวทิมกะ แล้วตัวนกย่านนกบ่ได้กิน เฮาเวลาเฮาหิวมาเฮาก็กินได้ <laughs> แก้ขัด นกก็กินแก้ขัดคนก็กินแก้ขัด ทิ้งโทษทิ้งโทษมีอย่างนอบาน แดงจึงครึ่งแดงแก้วายถูกใจนั่นหล่อน